ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียครับไทยจะเตะคืนนี้ แต่ว่าทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียก็คืออิหร่าน อิหร่านจะเจอกับอุซเบย์คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดอิหร่านชนะได้อิหร่านน่าจะเป็นทีมแรกนะฮะที่เป็นทีมจากเอเชียที่ได้ไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซียครับ อิหร่านคุณผู้ชมครับลงสนามในเสื้อสีขาวนะครับ นาทีที่ 23 ครับซาดาร์อาซมูนกองหน้าวัย 22 ก็แปเชือดเข้าไป 1-0 นะครับ แล้วก็ก่อนจบเกม 2 นาทีนาทีที่ 88 ครับ นี่แหละทีมเบอร์ 1 เอเชียเล่นกันแบบนี้ เมดี้ทารามี่นะครับกองหน้าวัย 24 โยกจัดไปเสาไกล 2-0 ครับ ก็ดีใจกันนะฮะ เพราะว่านี่ครับคุณผู้ชมครับคาร์ลอสเครอชโค้ชชูถ้วยบอลโลกจิ๋วนะฮะ เท่ากับว่าดูตารางทางด้านอิหร่านคุณผู้ชมครับ ได้ไปเรียบร้อยนะครับ น่าจะได้ไปกับเกาหลี ส่วนอุซเบย์ซีเรียกับจีนต้องลุ้นนะฮะ จะได้เป็นอันดับ 3 เพราะอันดับ 3 จะต้องไปแข่งเขาเรียกว่ารอบพิเศษอีก แต่ 2 ทีมบนไปแน่นอนนะครับ ส่วนไทยไม่ได้ไปแน่นอนแล้วนะครับ แต่ว่ามีศึกสำคัญคืนนี้นะครับ ก็คืนนี้แหละฮะจะเป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ที่โค้ชใหม่จะเข้ามาคุมทัพ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 16:40 นนิดๆเดี๋ยวผมมีสรุปให้